สาเหตุที่แฟนเก่าไม่กลับมา เพราะเขามองแต่ข้อเสียของคุณ สมองมนุษย์มี3ส่วน นะครับ ส่วนของเหตุผลครับ ส่วนของ emotion feeling ครับ ส่วนของสมองสัตว์เลื้อยคลานครับ ไม่ว่าจะคิด ไตรตรองถี่ถ้วนอะไรก็ตามแต่ในชีวิตสมองส่วนนี้จะเป็นลำดับแรกครับคือสมองสัตว์เลื้อยคลานจะทำงานก่อน เพราะมันเป็นสมองคิดเร็วครับ อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามามันจะชิงคิดก่อนเลยครับมันชิงตัดสินใจก่อนครับ แต่ถ้าปัญหานั้นจะต้องคิดแบบตระหนักจริงๆมันจะเริ่มส่งไปให้สมองบอสครับ คือสมองที่2ครับ แต่โดยส่วนใหญ่ 99% ครับ จะโดนสมองส่วนนี้ ทำงานแทนทั้งหมดครับ สมองส่วนนี้ครูคมมักจะเรียกว่าสมองจิ้งจก มันเป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ครับเป็นสมองคิดเร็วครับคิดเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับ ซึ่งไอ้สมองส่วนนี้มันเป็นสมองเห็นแก่ตัวเพราะงั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่มันรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ มันจะวิ่งเข้าหาครับ แต่ถ้าสมองส่วนนี้อะไรก็ตามแต่ที่มันมองว่าเป็นโทษครับ เป็นภัยร้ายเป็นอันตราย มันจะหลีกเลี่ยง ปัญหาคือวันนี้แฟนเก่าไอ้สมองแฟนเก่าส่วนนี้มันมองว่าคุณเป็นโทษครับ มันเลยไม่กลับมา มันมองว่าคุณเป็นอันตรายครับมันเลยไม่กลับมา เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีครับคือคุณต้องพลิกจากการที่เขามองว่าเป็นโทษเนี่ย ให้มองว่าเป็นประโยชน์ แล้วเราจะพูดไงดีให้เขามองแต่เห็นแต่ข้อดีเพราะถ้าคนมองเห็นแต่ข้อดี มันก็อยากกลับมา แต่ถ้ามันเห็นแต่ข้อเสียมันก็ไม่อยากกลับมา อะไรบ้างครับทำให้แฟนเก่าเห็นแต่ข้อดีของเราครับ 2.1 ครับ คือคุณต้องพูดทำลายข้อเสียของเราก่อนครับ คือสมองมนุษย์เป็นงี้ครับ คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าสมองของเขาเนี่ย มีการชั่งน้ำหนักครับ ในขณะที่ชั่งน้ำหนักสมอง reptilian brain หรือสมองจิ้งจก ชั่งน้ำหนักว่าคุณมีข้อเสียมากกว่า เลยรู้สึกว่าไม่กลับครับ ไม่อยากกลับอ่ะ เพราะรู้สึกว่ามีข้อเสียมากกว่าเพราะงั้นเนี่ย การที่จะทำให้คุณกระดกมาอีกฝ่ายได้เนี่ย คือคุณต้องทำลายตรงนี้ทิ้งครับ เพราะถ้าคุณทำลายตรงนี้ได้ครับคือคุณจะเหลือแต่ข้อดีให้เขาเห็นครับ มันเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอยากจะกลับครับ ภาพแรกเลยครับ ข้อเสียมันเยอะครับ สมองเลยรู้สึกว่าไม่อยากกลับ แต่คุณต้องทำลายข้อเสียครับพูดทำลายข้อเสียของตัวเองก่อน มันจะเหลือแต่ฝั่งนี้ครับ แล้วอะไรบ้างอะ ที่จะทำให้เราทำลายข้อเสียได้เพราะถ้าเขายังคิดว่าคุณมีข้อเสียเยอะๆเขาไม่กลับ คือคนเรา มันไม่ได้ดีทุกอย่างถูกไหม บางครั้งเราอาจจะเผลอพูดคำลบๆแย่ๆบ่นก่อนด่าได้ก็ตามแต่ออกไปบ้างแต่ถ้าคุณทำลายภาพความทรงจำลบๆตรงนั้นออกได้ มันจะเหลือแต่คำว่ากลับครับเพราะมันจะเหลือแต่ข้อดีของคุณ ผู้ทำลายข้อเสีย ยกตัวอย่างครับ เช่น1ครับฉันไม่น่า ทำ นิสัยแบบนั้น ออกไปครับ ตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลย เวลาคุยกับเขาครับ มาคิดตอนนี้แล้วมันดูเป็นเรื่องตลกอย่างนะครับตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลย สองครับ ตอนนั้น คิดเนี่ย ฉันก็ขำ ว่าฉันทำไปได้ไง นิสัยแย่ๆแบบนั้น ตอนนั้นฉันไม่น่าทำนิสัยแบบนั้นออกไปเลยแต่พูดให้มันอยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกว่า ขำๆตลกๆครับ หรือตอนนั้นฉันคิดว่าฉันทำไปได้ไงอะนิสัยแบบนั้นอะ คิดแล้วก็ยังรู้สึกขำอยู่เลย ทันทีที่คุณพูดแบบนี้ออกไป อีกฝ่ายจากการที่ยังยึดติดว่าเนี่ยคุณเป็นคนแย่คุณเป็นคนที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ย จะเริ่ม คลายความเชื่อ เกี่ยวกับคุณในเรื่องแย่ๆออก เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่า เราเป็นคนใหม่แล้วเพราะเราบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่น่าทำแบบนั้นเลย มันรู้สึกว่าเป็นคนใหม่ไปแล้วอะไรทำให้คนคนนี้เป็นคนใหม่วะเฮ้ยทำไมเขาถึงคิดแบบนี้วะเอาแล้วทำไม เขาไปเจอใครหรือเปล่าตอนนี้ อะไรทำให้เขาเปลี่ยน ไอ้ความเชื่อที่เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนลบๆมันค่อยๆจางลงแหละ หนึ่งครับทำลายข้อเสียของตัวเองก่อนครับ ว่าเอ้ยเนี่ยไม่น่าทำแบบนั้นเลย 2.2 ครับ หลังจากทำลายข้อเสียครับ ให้บอกว่า เรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย1 2 3 4ต่างๆพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ฉันก็เริ่มชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิมแล้ว เห็นไหม เราบอกว่าตอนนั้นเราไม่น่าทำอะไรและตอนนี้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเดิมอย่างไร คำพูดเหล่านี้ไม่ได้บอกให้เขารู้สึกเลยนะครับว่าเราอยากกลับไป แต่คำพูดเหล่านี้เรากำลังบอกว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าของฉันและตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่และฉันกำลังก้าวหน้า จำไว้นะครับแฟนเก่าจะกลับมาก็ต่อเมื่อ เราไม่ได้พูดดึงดราม่าแต่เราพูดเพื่อดึงคุณค่าของตัวเองขึ้นมาเรากำลังจะเปลี่ยน position หรือตำแหน่งในหัวหรือในความคิดของแฟนเก่าเพราะแฟนเก่ายังคิดว่าเราเป็นคนเดิมมันเลยไม่กลับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน ให้แฟนเก่าคิดว่าเราเป็นคนใหม่แล้วสิ แฟนเก่าอยากกลับครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้ชีวิตของฉันก็ได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าสมัยก่อนแล้วนะครับแต่ว่าแค่มองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็ยังรู้สึกขำอยู่เลย นะครับ ให้พูดว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้ครับ 1พูดทำลายข้อเสีย2บอกว่าชีวิตของเรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่แล้ว3บอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยฉันจะไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นนะ ถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยฉันจะไม่ทำนิสัย แบบนั้นนะ ถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยฉันจะไม่มีอารมณ์ ลบๆแบบนั้น จำไว้นะครับ1ทำลายข้อเสียพูดทำลายข้อเสีย2บอกว่าชีวิตของเรากำลังก้าวสู่ชีวิตใหม่แล้ว3บอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ฉันจะไม่เป็นคนเก่าแบบนั้นฉันจะไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนั้น พอคุณพูด3อย่างเนี้ย อีกฝ่ายครับ จะมองว่าคุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมไปแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนเก่าที่เขาลิงก์ไว้กับความรู้สึกแย่ๆ Reptilian Brain ตอนแรกมันลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ถูกไหม แต่คุณบอกว่า ฉันเป็นคนใหม่ครับ ที่ดีกว่าเดิมครับ เพราะเนี่ยจากการที่มันคิดมาโดยตลอดว่าคุณยังเป็นคนแย่แบบนั้นนิสัยเดิมๆนิสัยลบๆขี้บ่นขี้ด่าขี้วีนขี้เหวี่ยง พอคุณพูดไอ้3อย่างเนี้ย อีกฝ่ายมันวางอาวุธทั้งหมดและมันคิดว่าคุณเป็นคนใหม่ไปแล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยพอคุณเป็นคนใหม่อีกฝ่ายเลยรู้สึกว่าเฮ้ย อยากที่จะเรียนรู้ชีวิตของคุณมากขึ้นว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ตอนนี้กิจวัตรประจำวันของคุณเป็นยังไงบ้าง มันทำให้อีกฝ่ายอยากเรียนรู้ในชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งครับ อย่างเดียวอะหน้าที่ของคุณที่คุณต้องทำคือ พูดทำลายข้อเสียของตนเองในหัวของอีกฝ่ายให้ได้คนไม่กลับมาเพราะเขายังมองว่าคุณยังเป็นคนเก่าเวอร์ชันเดิม แต่คนจะอยากกลับมาถ้าคุณพูดให้เขารู้สึกว่าฉันคือคนใหม่ เวอร์ชันใหม่
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ